เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเดินทางไปเลยนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเยอรมนี ที่เขากำลังจะเปลี่ยนถนนธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่ได้เลย
ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเราขับรถอยู่บนทางหลวงแล้วแบตรถยนต์ไฟฟ้าของเรามันก็ชาร์จไปเองเรื่อยๆ ไม่ต้องแวะปั๊ม ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบตจะหมดกลางทางอีกต่อไป แค่ขับไปพลังงานก็เติมเข้ามาเอง เหมือนมีเวทมนต์เลยใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้เรื่องที่เหมือนจะอยู่ในหนังไซไฟเนี่ยตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นความจริงแล้วครับ
แล้วความจริงที่ว่าเนี่ยมันก็กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ ที่ใจกลางยุโรปเลยที่ประเทศเยอรมนีนี่เอง ที่เขากำลังจะก้าวไปอีกขั้นแล้วครับสำหรับโครงสร้างพื้นฐานของรถยนต์ไฟฟ้า
โอเค มาดูรายละเอียดของโครงการนี้กันหน่อยครับ โครงการนี้เนี่ยเขาจะทำกันบนทางหลวงสาย A6 เลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางหลักมาก ๆ ในแคว้นบาวาเรีย โดยเขาจะสร้างถนนต้นแบบขึ้นมาก่อน ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการชาร์จแบบเหนี่ยวนำไร้สาย หรือ Wireless Inductive Charging กำหนดการก็คือจะเริ่มสร้างกันช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ที่จะถึงนี้แล้ว แล้วก็นะครับ นี่ไม่ใช่แค่การทดลองเล็ก ๆ นะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงถนนครั้งใหญ่ของเขาเลย
ทีนี้คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ แล้วไอ้เวทมนต์ที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักการที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนี้กันดีกว่า
เอาจริง ๆ นะครับ เทคโนโลยีนี้มันใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมาก ๆ เลย เพราะมันคือหลักการเดียวกันเป๊ะๆกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ แค่เขาเอามันมาขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้น ให้ใช้กับรถยนต์ได้ พูดยังไงก็คือการส่งไฟฟ้าผ่านสนามแม่เหล็ก โดยที่ไม่ต้องมีสายมาเสียบให้วุ่นวายเลย
แล้วมันทำงานยังไง มาดูกันทีละสเต็ปเลยนะครับ สเต็ปแรกเลยเนี่ย ใต้พื้นถนนเขาจะฝังขดลวดทองแดงเอาไว้ ซึ่งมันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมา พอรถ EV ที่มีตัวรับสัญญาณพิเศษติดตั้งอยู่ข้างใต้ ขับผ่านเข้ามาในบริเวณนี้ พลังงานจากสนามแม่เหล็กก็จะถูกส่งไปที่ตัวรับบนรถ จากนั้นพลังงานก็จะถูกแปลงกลับเป็นไฟฟ้า แล้วก็ส่งไปชาร์จแบตเตอรี่ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นตอนที่รถวิ่งอยู่เลยนะครับ แล้วทำไมเทคโนโลยีนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น คำตอบง่ายมากครับ ก็เพราะว่ามันเข้ามาแก้ปัญหาที่เรียกว่าเป็นฝันร้ายของผู้ใช้รถ EV ในปัจจุบันได้แบบตรงจุดเลย ปัญหาใหญ่ ๆ เลยของคนใช้รถ EV ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องหลัก ๆ นะครับ เรื่องแรกเลยคือ range anxiety คือความกังวลว่า เฮ้ย แบตจะหมดไหม จะวิ่งไปถึงที่หมายหรือเปล่า กับอีกเรื่องก็คือ charging downtime คือเวลาที่ต้องเสียไปกับการจอดรอชาร์จนานๆ ซึ่งถนนแบบใหม่นี้เนี่ย มันเข้ามาแก้ทั้ง 2 ปัญหานี้เลยครับทำให้เราชาร์จไปขับไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องพึ่งพาสถานีชาร์จแบบเดิมๆ มากเท่าเก่าแล้ว
และมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ประโยชน์ที่ตามมาอีกอย่างก็คือ ผู้ผลิตรถยนต์อาจจะไม่ต้องใส่แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆ หนักๆ มาในรถอีกต่อไปแล้ว พอแบตเล็กลง รถก็เบาลงประหยัดขึ้น ต้นทุนก็อาจจะถูกลงด้วย ซึ่งมันจะเหมาะมากๆเลยนะครับกับรถที่วิ่งเส้นทางเดิมๆ ซ้ำๆทุกวัน ลองนึกถึงพวกรถเมล์หรือรถตู้ส่งของดูสิครับ เทคโนโลยีนี้เนี่ยมีสิทธิ์เข้ามาเปลี่ยนวิธีการทำงานของเขาไปได้เลยนะ เอาละทีนี้ต้องบอกว่าเยอรมนีเนี่ยไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับที่กำลังอินกับเรื่องนี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงทั่วโลกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่อื่นเขาไปถึงไหนกันแล้วบ้าง ถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้จะเห็นเลยนะครับว่าเทคโนโลยีนี้มันไปเร็วมากๆ สวีเดนนี้เขาเป็นผู้บุกเบิกเลย เริ่มทดสอบมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่อเมริกา เมืองดีทรอยต์เพิ่งจะเปิดตัวถนนชาร์จสาธารณะแห่งแรกไปหมาดๆเลยครับ และในปี 2025 ที่ถึงนี้ นอกจากโปรเจกต์ของเยอรมนีแล้ว ฝรั่งเศสก็เตรียมจะลงมาเล่นในสนามนี้ด้วยเหมือนกัน
และมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเบื้องหลังหลาย ๆ โปรเจกต์ที่ว่ามานี้ ไม่ว่าจะเป็นที่เยอรมนีหรือที่อเมริกา กลับเป็นบริษัทเทคโนโลยีเจ้าเดียวกันครับ ชื่อว่า ElectReon ซึ่งเขาเป็นผู้นำระดับโลกในด้านนี้เลย นี่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่บอกว่าเทคโนโลยีนี้มันเริ่มมีมาตรฐานกลางแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าจะผลักดันให้มันถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลาย
ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่แน่นอนว่าหนทางสู่อนาคตแบบนี้ มันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มันก็ยังมีทั้งโอกาสและความท้าทายอยู่ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ถ้าพูดถึงอุปสรรคหลักๆ ตอนนี้เลยนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องต้นทุนการติดตั้งที่ยังสูงอยู่ แล้วก็อีกเรื่องคือ รถยนต์ก็ต้องมีฮาร์ดแวร์พิเศษติดตั้งเพิ่มเข้าไปด้วย แต่นะครับถ้ามองในระยะยาวแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันมหาศาลจริง ๆ โดยเฉพาะกับพวกธุรกิจขนส่ง ที่เวลาทุกนาทีของเขาคือเงินคือทอง การลดเวลาจอดรถได้เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆเลยครับ
เพื่อจะก้าวข้ามอุปสรรคพวกนี้ไปให้ได้เนี่ย รัฐบาลท้องถิ่นของบาวาเรียเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่าเอาจริงครับ ด้วยการทุ่มงบลงทุนไปกว่า 7.5 ล้านยูโร เพื่อตั้งศูนย์วิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆครับว่า เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่โปรเจกต์ทดลองเล่นๆ แน่นอน ซึ่งเป้าหมายของโครงการนำร่องบนทางหลวง A6 นี้ก็ชัดเจนมากครับ มันไม่ใช่แค่การโชว์เทคโนโลยีเฉยๆ แต่หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือการเก็บข้อมูลครับ เก็บข้อมูลการใช้งานจริง ๆ ในสภาพแวดล้อมจริง เพื่อเอาไปวิเคราะห์และตัดสินใจต่อในระยะยาวว่าสุดท้ายแล้ว ควรจะขยายโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ไปทั่วประเทศเยอรมนีเลยดีไหม
และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ด้วยการลงทุนมหาศาล และการวิจัยที่เกิดขึ้นทั่วโลกแบบนี้ มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ที่ในอนาคตอันใกล้นี้ ถนนที่เราขับรถกันอยู่ทุกวัน จะกลายเป็นแหล่งชาร์จไฟไปในตัว แล้วมันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของการเดินทางไปเลยหรือเปล่า ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ